เที่ยวทางกลางป่า ออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืม ที่นอนหมอนเก่า นอนเลยตัวแสบ เนี่ยพ่อจ๋าต้องทำงานเนี่ย นอนยิ้มอะไรลูก ตัวแสบนอน ยิ้มอ่ะ พ่อจ๋าจะต้องไปทำงานนะลูก น้องเอ้ย นี่ พ่อจ๋าลาพ่อจ๋าทำงานเนี่ย ดูสิ นอนได้แล้ว รู้มากเนี่ยตาเล็กตาน้อย
ที่ไม่นอนกับพ่อหนูแล้วปลุกลูกมาเล่นแต่ว่า
ที่รักตี
ลูกอะเข้าใจพี่ว่าพี่ต้องตื่นแต่เช้าต้องออกไปทำงาน
1 ตี 2
เข้าใจยังแต่ไอคนที่ไม่ยอมให้หลับมาคือแม่ ไม่ใช่ลูก
เขานอนยิ้มเขาส่ายหัวเล่น
ตาลูกอ่ะตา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 พ่อจ๋าเนี่ยพ่อจ๋าเนี่ยพ่อจ๋าเนี่ย
ลุก เลย ลุกแล้วด้วย
พ่อจ๋าเนี่ยพ่อจ๋า
ได้แล้ว
จ้าพ่อจ๋า อ่ะก่อนอ่ะ
แสดงมากอะ ขโมยซีนนี่ตั้งนาน
พ่อจ๋าตื่นแต่เช้านะพรุ่งนี้ ฝันดีลูก
วังมากเลย น่าเกลียดขโมยซีน บ๊ายบายเลย
นอน
ตี 2
แค่บอกแค่นี้ พ่อจ๋านอนนะพ่อจ๋าตื่นแต่เช้า พ่อจ๋าต้องทำงานโอเคโอเค ฝันดีนะลูก
ถ้ามีคาถาหนูก็เสกได้เหมือนกันแหละ
ไม่ จ้าจ้า โอเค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 นะเดี๋ยวพ่อจ๋านอนทับ อ่านเลย
มานอนนี่เลยพี่มานอนที่หนูนี่แหละเดี๋ยวพี่ไปเผลอทับลูก
ก็หนูว่าลูกมันกล้าหลับหนูก็ปลุกลูกมาเล่นมันคืออะไร
เขานอนยิ้มของเขาคนเดียว
จะเที่ยงคืนแล้ว จ้าจ้า จ้า จ้าพ่อจ๋าพ่อจ๋าไม่ได้ว่าพ่อ
ไกลบอกแม่สิหันหาใครคะ หันซ้ายหันขวาหาใครคะหันหาใคร น้องหันหาใครลูกบอกแม่อะ ไม่รู้เหรอไม่รู้เหรอลูกเหรอหันหาใครคะ ไม่หันหา น้องหันหาใครคะ อันไหน ไอ้เธอ หาใครลูกหันหาใครหันซ้ายหันขวาหาใครคะ น้องเอ้ยน้องหันหาใครลูกอาหารใครอ่ะไม่ยี่ไม่ยี่ไม่ยี่เมื่อกี้น้องหันมองหาใครบอกแม่หาใครคะ ดูเด็กดูเด็กฉลาดดูเด็ก หาไก่ไม่รู้มองหาไก่อ่ะหันซ้ายอ่ะหาไก่หาไก่อ่ะมองอีกแล้วอ่ะมองก้มหาไก่อีกแล้วอ่ะหันอีกแล้วหันอีกแล้วหาไก่อะ คุยใครลูกหาใครไม่รู้อุ้ยตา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 อันนั้นอันนั้นอันนั้นหาไก่หาไก่เลย หาไก่ลูกหาใครไม่รู้ ไหนหันซ้ายหันขวาหาใครคะ หันซ้ายหันซ้ายหาไก่หันขวาหาไก่ หันซ้ายอีกแล้วหันหาไก่คะหันอีกแล้วหันอีกแล้วหันหาไก่เลย หันจังเลยอันนั้นนั่นนั่นนั่นน้องหันหาใครคะ ฮะหันหาใครลูก น้องหันหาใคร หาเจอไหมคะ หาเจอไหมลูก ไม่เจอเหรอ หันหาใครหาเจอไหมคะไม่เจอเหรอลูกเหรออ่ะเก่งเจอไหมหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา หันตรงไหนลูกอ่ะตุ้มปุ้ง หาใครลูกหาใครน้องหาใครคะ หาแม่จ๋าไหมอะไรมาไหนมาหาอาเขินอะดูเด็กเขินอะเขินอะนั่นเขินอะเขินเดี๋ยวนี้รู้เยอะมากอะตบมือมากอะตบมือมากเก่งมาก อารมณ์ชุมตู้อะไร กระต่ายหน้ามันไม่สวยจ้ามาจ้าติงจ้ามาจ้าติงจ้ามาจ้าติงจ้าจ้ามาจ้าติงจ้ามาจ้าติงจ้ามาจ้าติงจ้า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 หมอว่า มันเออหรือเปล่า ไม่เออหรือเปล่าคะหันทางนี้สิคะอ่ะน้องหันอ่ะเมื่อกี้หันซ้ายหันขวาดูเลยนะไหนทำไงหันซ้ายหันหันซ้าย หันขวาด้วยหันขวาด้วยหันขวากันด้วยหันขวาด้วยสิลูกหันซ้าย หันขวา หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาอาทูจ้าให้แม่ดูก่อนนะน้องทูจ้าสวยๆยังไงคะ อาทูจ้าสวยๆก่อนค่ะอ่ะร้องเพลงแม่ฟังจ้ามาจ้าติงจ้ามาจ้าติงจ้าอาจ้าติงจู โอ้ยทำไมสวยอย่างนี้ลูกสาวใครคะ ลูกสาวแม่จ๋าอาฉันชาหันขวาด้วยหันขวาหันขวา หันซ้ายหันขวาหาใครหันมัมมัม ปุ๊บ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 ร้องเพลงก่อนเด็กเมื่อกี้แม่คุยไม่คุยน้องก็หัวเราะเนี่ยพอแม่จะแบบให้น้องถ่ายคลิปมันก็ไม่หัวเราะกับแม่ ไม่เอาแม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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  ไม่เอา ไม่เอา เอาไหมคะ เอาได้หรือไม่ได้บอกแม่ก่อนไม่ได้หรือได้ ไม่เอาไม่เอา และอันนั้นจ้าอายิ้มหวานตาเล็กตาน้อยอาตาเล็กก็ไม่ต้อง ทำหน้าหวานน่ารักอีกแล้ว พอละ เขาไม่ให้ความร่วมมือ ถ้าเราไม่ถ่ายเขาจะให้ความร่วมมือ ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่มั้ง เที่ยวทางกลางป่า ออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืม ที่นอนหมอนเก่า นอนเลยตัวแสบ เนี่ยพ่อจ๋าต้องทำงานเนี่ย นอนยิ้มอะไรลูก ตัวแสบนอน ยิ้มอ่ะ พ่อจ๋าจะต้องไปทำงานนะลูก น้องเอ้ย พ่อจ๋าลาพ่อจ๋าทำงานพวกนี้ ดูสิ นอนได้แล้ว รู้มากเนี่ยตาเล็กตาน้อย
ที่ไม่นอนกับพ่อหนูแล้วปลุกลูกมาเล่นหรือว่า
ที่รักตีหนึ่งตีสอง
ลูกอะเข้าใจพี่ว่าพี่ต้องตื่นแต่เช้าต้องออกไปทำงาน เข้าใจยังแต่ไอ้คนที่ไม่ยอมให้หลับมาคือแม่ ไม่ใช่ลูก
เขานอนยิ้มเขาส่ายหัวเล่น
ตาลูกอ่ะตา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 พ่อจ๋านี่พ่อจ๋านี่พ่อจ๋านี่
ลุก เลย ลุกแล้วด้วย
พ่อจ๋านี่พ่อจ๋า
ได้แล้ว
พ่อจ๋า อ่ะนี่ก่อน
แสดงมากอะ ขโมยซีนตำนาน
พ่อจ๋าตื่นแต่เช้านะพรุ่งนี้ ฝันดีลูก
วังมากเลย น่าเก็บขโมยซีน บ๊ายบายเลย
นอนนอน
ตีสอง
แค่นอนแค่นี้ พ่อจ๋านอนนะพ่อจ๋าตื่นแต่เช้า พ่อจ๋าต้องทำงานโอเค ฝันดีนะลูก
ถ้าไม่